สวัสดีค่ะ บ้านสวนหนึ่งนิรันดร์ค่ะ พาเพื่อนๆมาดูค่ะ มาดูพ่อหมูหวาน ตัดอ้อยพันธุ์สิงคโปร์ค่ะ เพื่อไปขยายพันธุ์ต่ออีกค่ะ เพราะว่าอ้อยพันธุ์นี้เราได้มาแค่ ข้อตาสองข้อตาค่ะ แล้วเรามาเพาะขยาย เราจะขยายพันธุ์อ้อยค่ะ
ได้มาหนึ่งลำนะครับ ตอนได้มา
ได้มาหนึ่งลำค่ะ เขาให้มาค่ะ
ก็เอามาขยายได้ทั้งหมดตอนนี้ก็มีอยู่หกกอนะครับ หกกอก็ตอนนี้ก็ได้กอละ กอละหลายลำละ ทีนี้เราไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ
เราจะเอาไปขยายพันธุ์ต่อค่ะ
เรามาดูกันใกล้ๆนะครับ มาดูลักษณะพันธุ์ของอ้อยสิงคโปร์ อ้อยคั้นน้ำพันธุ์สิงคโปร์ จะไม่เหมือนสุพรรณนะครับ ดูลักษณะตานะครับ ตาเขาจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็ยังมีร่องอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยร่องอยู่เหนือตาลักษณะนี้
เห็นไหมคะ
นี่ลำไม่ไม่ไม่เล็กนะครับ ใครว่าสิงคโปร์ลำเล็กนี่ไม่ไม่นะครับ อยู่ที่ความสมบูรณ์ของการดูแลเหมือนกัน กอที่เขาบอกว่ามันไม่แตกกอ มันก็แตกกออยู่นะครับ นี่จากหนึ่งข้อตาก็ได้ขึ้นมาขนาดนี้นะครับ นี่ถ้าจะนับนี่ก็หนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบลำครับ นี่เราเราไปขยายอีก ข้อละหนึ่งกอเราก็จะได้ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด อย่างน้อยเราได้เพิ่มมาอีกเจ็ดกอนะครับ ต่อหนึ่งลำ ดูความใหญ่ของลำครับลำใหญ่มากครับ เพราะเขาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ดินดีปุ๋ยดีครับ เราก็จะตัดครับ ตอนนี้ได้ประมาณสี่เดือนกว่านะครับ อ้อยสิงคโปร์ชุดนี้ ตอนได้มานั้นได้มาแค่ลำเดียวนะครับ ตอนนี้จะขยายให้ได้ก็ประมาณน่าจะได้สัก ยี่สิบสามสิบกอน่าจะได้นะครับ
ขยายให้พ่อขายเนาะ
ลักษณะเด่นของพันธุ์นี้ก็คือเขาจะมีรสชาติที่ไม่หวานมากนะครับ ต่อให้แก่เป็นอายุสิบสอง เลยสิบสองเดือนเลยปีหนึ่งแล้ว รสชาติความหวานก็จะไม่หวานมาก จะหวานกลมกล่อม เหมาะสำหรับใส่ขวดขายนะครับ รสชาติจะหวานกลมกล่อม หวานไม่มากครับ หวานพอดี เป็นลักษณะพันธุ์ของสิงคโปร์ และจะมีความกรอบนะครับ ซังจะเหนียวนุ่มนะครับ เหมาะกับการเอาไปเคี้ยวได้นะครับ จะต่างจากสุพรรณห้าศูนย์ นี่เวลาเราเคี้ยวนี่ จะไม่มีสะเก็ดเลยนะครับ ไม่มีสะเก็ดติดคอเลย แต่ว่าเพิ่งจะได้พันธุ์มาไม่เยอะนะครับ กำลังเริ่มขยายแล้ว จะขยายกันอีกให้ได้เยอะๆนะครับ ก็จะปลูก สลับกันไปกับพันธุ์สุพรรณห้าศูนย์ ต่อไปก็จะตัดออก นี่คือลำลำแรกนะครับรุ่นแรกรุ่นแม่ เอาไปทำพันธุ์ต่อนะครับ นี่ครับมีแค่หกกอครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ทั้งสวนตอนนี้กำลังเริ่มขยายนะครับ อยู่ที่การดูแลนะครับดินดีปุ๋ยดีน้ำดี ลำใหญ่กอใหญ่เหมือนกัน เจริญเติบโตอาจจะช้ากว่าสุพรรณนิดนึง อืมมีความกรอบมาก
อืม <chuckles>
อืมครับ โอ้ย เขาก็จะแต่งออกนะครับเป็นอันนี้เป็นลำแม่นะครับลำแรกๆของเขา
ชุดแรก ตอนแรกเลย
แรกนะครับ ตอนแรกก็ลำใหญ่เหมือนกัน อ่าครับเท่านี้ครับ
ไป ไปแบก
เดี๋ยวต่อไปก็ เอาไป
เหมือนเดิมเราไปตัดเป็นข้อเป็นข้อค่ะ เก็บไป เห็นไหมคะ เราได้พันธุ์มาแค่ลำเดียวแล้วเรามา
มีความนิยมจะได้
เพาะ
โอ้โห ไม่ต่ำกว่า
ได้ หกกอค่ะ
ยี่สิบสามสิบคอแน่นอนครับ
จากกอเดียวเราก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ เห็นไหมคะ เรามีสองสายพันธุ์ค่ะที่สวน มีสิงคโปร์ค่ะ กับสุพรรณบุรีห้าศูนย์นะคะ เป็นอ้อยคั้นน้ำค่ะ ที่มีรสชาติความหอมหวาน ละมุนที่แตกต่างกันค่ะ ปีนี้น่าจะได้ชิมนะคะ พันธุ์สิงคโปร์ นี่ค่ะ โอ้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  <chuckles> หมูหวาน โอ้โอ้ พอเฮ็ดหยังบุ
จานเป็นแบนๆ นี่ครับลักษณะตาของสิงคโปร์นะครับ จะแบนนะครับ แบน
อ่า
เทียบกับสุพรรณห้าศูนย์ นี่คือสุพรรณห้าศูนย์นะครับ สุพรรณห้าศูนย์ตาจะกลมนูนนะครับ
เห็นไหมคะ ความแตกต่างค่ะ
สิงคโปร์จะแบนสามเหลี่ยมแล้วก็มีร่องข้างบนนะครับ
พันธุ์สิงคโปร์สังเกตตรงนี้ค่ะเห็นไหม
ครับสังเกตง่ายๆนะครับพอเวลาถ้าอายุใกล้หีบ อายุสักเจ็ดแปดเดือนนี่เขาจะเหลืองลำเขาจะเหลืองเลยครับสิงคโปร์ จะเหลืองเป็นทองคำเลย ดูนะครับนี่คือความแตกต่างครับ เห็นกันชัดๆนะครับ นี่คือสุพรรณนะครับนี่คือสิงคโปร์นะครับ
อืม ได้พันธุ์มาจากไหนคะ
นี้ได้มาจาก จากอำเภอพานครับจากเครือข่ายที่อำเภอพานให้มาหนึ่งลำ ตอนที่ไปหาอ้อยสุพรรณห้าศูนย์นะครับ ได้มาแค่หนึ่งลำเมื่อ ประมาณสี่เดือนห้าเดือนที่แล้วนะครับ ตอนนี้ต้องไปขยายเพิ่มให้ได้เยอะๆนะครับ
ค่ะเห็นไหมคะ
โอเคครับ
ค่ะ ติดตามกันต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ